ยังตึก เค แอล
Okey.
ในศูนย์การท่องเที่ยวของมาเลเซีย
<laughs> เออวิ่งวิ่งวิ่งทันไหมทันไหมโอ้โหแดงเลย <laughs> เออมะมันเดินไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อัสสลามุอะลัยกุมทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตึกแฝดกลางกรุง เค แอล และจะเดินทางต่อไปยังตึก เค แอล Tower ไปชมบรรยากาศในกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ที่หน้าตึกแฝดก็มีเซเว่นเล็กๆ จึงเข้าไปซื้อน้ำสักขวดไว้ดื่มระหว่างทาง
อ่าหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์ก็เหมือนกับเซเว่นเล็กๆบ้านเรานั่นแหละ อ่า Berapa ni? Ni ni. Satu ringgit. Tiga ringgit. Ah. Ni tiga. Ah, empat tengah. Ah, terima kasih.
เขาบอกว่าถ้าเดินทางจากนี้ไปก็ประมาณสักสิบนาทีคงจะได้ระหว่างทางนั้นมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยครับ
Naik di atas kena bayar berapa? Tahu tak?
Tak tahu, tapi kat sana nanti ada dia punya harga.
Oh, ah.
Ha, tapi dia tak mahal pun.
Oh, ni.
Tapi kalau jalan kaki jauh sikit kena naik Grab.
Tak, tak, tak apa, tak apa. Ni nama apa ni?
Ha, Ika.
Ika, Ika. Oh. Oh.
ริมถนนช่องสีฟ้าๆที่เห็นนี้เป็นช่องทางสำหรับสกูตเตอร์หรือว่าจักรยานนะครับ
Ooh, skuter, skuter.
นี่ตรงทางม้าลายก็จะมีไฟและให้เราไปกดสวิตช์ไฟเพื่อให้รถหยุดและเราจะข้ามถนนได้นะครับ
กดกด อ่ากดที่เรื่อยมา นุ่มอร่อยเลย
อันนี้เป็นป้ายตลาดนัดเดือนรอมฎอนพอข้ามมาอีกฝั่งก็เป็นศูนย์การท่องเที่ยวของมาเลเซียมาเลเซียมีอยู่สิบสามรัฐตรงนี้จะมีธงทั้งสิบสามรัฐเลยตั้งแต่กลันตันซาบะตรังกานูนังรีสมิลันปาหังปีนังมะลากายาวสราวะเกดะสลังโงเประและเปอร์ลิสผมได้สอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่นี่นี่เข้าไปชมฟรีและถ้าเราจะเดินต่อไปยังตึก เค แอล Tower ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ต้องเดินอ้อมตึกนั้นไปหน่อยหนึ่งก็ถึงนี่ชมเสร็จแล้วก็ออกไปทางประตูข้างเลยเราไม่ต้องย้อนกลับมาทางประตูนี้อีกจะได้ไม่เสียเวลาครับไปกันเลยครับเข้าไปนิดเดียวมีอะไรเกิดขึ้นดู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 
Okey, okey. <laughs> Oh, dia duduk tinggi ah.
โอ้คนขึ้นไปทำงานตรงนี้เหมือนระเบียงหน้าประตูทางเข้า ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในสำนักงานการท่องเที่ยวของมาเลเซียนี่เป็นเคาน์เตอร์ที่ทำงานของเจ้าหน้าที่นี่เป็นเอกสารการท่องเที่ยวแต่ละรัฐแต่ละรัฐ นี่หันไปเห็นก็มีพนักงานนั่งอยู่คนเดียวแล้วในห้องนี้น่าจะเป็นช่วงเที่ยงพอดีเขาพักเที่ยงก็ได้นะ
โอ้นี่สวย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 โอ้มาเลเซีย มาดานีโอ้นี่นี่นี่ <laughs> นี่อยู่ในศูนย์การท่องเที่ยวของมาเลเซีย นูรุน ไลลา
สวยนะ
อืมทำสวยทำทำสวยนี่สวยมานี่ โอ้นี่เก้าอี้นี่สวยมาก
ในศูนย์การท่องเที่ยวมาเลเซีย
มาเลเซีย Tourist Center นี่ เครื่องดนตรีเครื่องดนตรี เหมือนกับเครื่องดนตรีไทยนะเนี่ย
นี่ข้างๆบันไดก็จะมีป้ายแสดงบอกห้องต่างๆที่อยู่ชั้นบน
โอ้ดีนี่ที่ตั้งซื้อนี่สวยนี่มานี่ เฮ้ยชอบจังเลย
นี่ขึ้นไม่ได้นู้นเนอะ
นี่เรากำลังจะเดินทางไป เค แอล Tower นะ ตึกที่สูงเป็นหอคอยใน เค แอล เนี่ยเพื่อจะไปดูบรรยากาศรอบๆบริเวณภายใน เค แอล เนี่ย Berjaya Central Park
เท่าที่สังเกตนะริมถนนนี่เขาจะมีช่องทางให้มอสกูตเตอร์ช่องทางให้คนเดิน นี่ตอนนี้ผมเดินมาถึงที่สถานีบูเกตนานัสนั่นเป็นสถานีรถไฟโมโนเรลสำหรับวิ่งในตัวเมือง เค แอล นะครับ ริมถนนก็จะมีสกูตเตอร์จอดเป็นช่วงๆไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวเช่า
สแกนนี่ Kena bayar duit tak? Kena bayar. Berapa sehari? Sekali. โฆษณาโฆษณาโอ้ใช่เข้าเซเว่น เซเว่นมาเลยเซเว่นมาเลยโอเคโอเคเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
Anda anda song ringgit ni anda ni satu ringgit.
ไปไหนไปไหน Pergi ke mana? Pergi ke
มาถึงสี่แยกนี้ก็ต้องเลี้ยวขวาไปข้ามไปฝั่งโน้นเพื่อที่จะไป เค แอล Tower ที่เห็นเหมือนใต้สะพานนั้นเป็นทางรถไฟโมโนเรลนะครับ
อ่าไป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  อ๋อวิ่งวิ่งวิ่งมันบอกวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง เออวิ่งวิ่งวิ่งทันไหมทันไหมโอ้โหแดงเลย เออ
นี่เป็นรถที่บริการนักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวตามถนนสายต่างๆทั่วเมือง เค แอล นะ ชั้นบนนี่เป็นที่นั่งชั้นล่างก็เป็นเหมือนกับร้านอาหารกินกาแฟอะไรเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบนชมบรรยากาศชิลๆทั่วเมือง เค แอล ได้เลย
นี่บรรยากาศเมืองในสวนนี่นี่ เค แอล เค แอล นี่เป็นเมืองในสวน โอ้สลามอะลัยกุม โอ้
นี่เป็นเวลาเที่ยงนะนี่แหละเป็นข้อดีของเมืองในสวนคือมันจะไม่ร้อนเลยเพราะถนนนี่จะปกคลุมไปด้วยต้นไม้เย็นสบายเลยครับ
นี่ มะมันเดินไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
นี่ประตูทางเข้า เค แอล Tower หอคอยที่สูงใน เค แอล เดี๋ยวเราจะไปขึ้นไม่รู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไม่รู้นะบางคนบอกว่า หกสิบ เจ็ดสิบ บางคนบอกว่า สองสาม เหรียญคนสุดท้ายนี่บอกว่าฟรี
ถ้าอย่างนั้นมันต้องลองเจอกับตัวเองสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับควักกระเป๋าจ่ายเองครับลองดู
ประตูทางเข้า เค แอล Tower เดี๋ยวเราเข้าทางนี้เลยนี่ที่รถเลี้ยวเข้าไปนะเขาขึ้นอยู่นะ นี่นี่ข้างหลังนี้จะเป็นประตูทางเข้า เค แอล Tower นะอ่ะไป ไปถามดูสอบถามดู
ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปดู
อ่ะไปขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นทางนี้มาอ่า this way up ไปขึ้นขึ้นขึ้น นี่วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศรอบๆ เค แอล โดยมาขึ้นหอคอยที่สูงที่สุดใน เค แอล ชมบรรยากาศรอบๆ เค แอล นะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดู นี่
นี่บรรยากาศ
Do I try? Why do I try?